เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมก็วันนี้ก็คือจะมาอัปเดตข่าวสารกิจกรรมเกี่ยวกับ FreeFire กันอีกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าก็คือกิจกรรมแรกเนี่ยก็คือจะเป็นกิจกรรมของสายฟรีนั่นเองนะครับวันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่แบบล่าชุดแรกเก่าๆนั่นเองนะครับนะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก็แล้วกันนะครับที่หน้ากิจกรรมกันเลยนะครับผมนี่ แล้วก็เข้ามาที่กิจกรรมบนเว็บนั่นเองแล้วก็จะมีกิจกรรมอีเวนต์ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนี่เราสามารถเข้าไปได้เลยนี่คุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมล่าชิปทะลุกาลเวลานั่นเองนะครับซึ่งจะมีโทเค็นชิปอยู่ทั้งหมดประมาณ9สีนั่นเองนะคุณผู้ชมโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับโทเค็นชิปตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับก็กิจกรรมตัวนี้ก็คือจะเป็นให้แบบให้เลือกของที่ ในอดีตที่แบบเรายังไม่ได้รับนั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่แบบที่แบบเข้ามาไม่ทันหรือว่าใครที่เพิ่งเล่นเนี่ยก็คือน่าจะยังไม่ทันชุดเก่าๆนั่นเองซึ่งจะสามารถเข้าไปรับได้แล้วก็คือจะเป็น3ประเภทนั่นเองจะเป็นชุดแล้วก็จะเป็นกระเป๋าแล้วก็จะเป็นแอร์บอร์ดนั่นเองนะครับนะซึ่งชุดนี้นะผมยังไม่มีเหมือนกันนะผมก็เลยต้องมาทำนะครับส่วนใครที่แบบ มีครบทุกอย่างแล้วไม่อยากได้อะไรแล้วก็คือสามารถไม่ต้องทำก็ได้นะครับเพื่อกิจกรรมล่าชิปทะลุกาลเวลานั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าเราสามารถทำได้ไงสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือเรามากดรับสิทธิ์หมุนเลยนะครับแล้วก็สามารถมารับภารกิจประจำวันนั่นเองก็สามารถไปทำกันได้นะครับภารกิจประจำวันนี้ตอนนี้ผมก็ได้ชิปมาทั้งหมดเท่าไหร่4โทเค็นแล้วนะครับผมนะก็เราจะเป็นน่าจะเป็นชิปสีม่วงนะครับตัวนี้ก็คือเราจะสามารถหมุนไปได้เลยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราหมุนไปเลยก็แล้วกันนะครับปุ๊บ มันก็จะประมวลแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนี่ปุ๊บโอ้โหได้ชิปแห่งความรักนั่นเองนะครับตัวสีม่วงนั่นเองนี่ ก็ตอนนี้ผมได้มา1อันแล้วนะครับก็หมุนต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับผมปั๊บ ปึ๊บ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  100% ได้อะไรได้อะไรปึ๊บ ได้ชิปแห่งโชคชะตานะครับผมนะโอ้โห ก็ถือว่าผมยังโชคดีอยู่ที่ได้ไม่ของไม่ซ้ำกันเลยนะครับจัดไปหมุนไปเลยปึ๊บ ปั๊บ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 ปึ๊บได้ชิปแห่งความรักอีกแล้วโอ้โหเมื่อกี้ยังชมอยู่ว่าไม่ได้ของซ้ำนะครับผมนะ <laughs> กดหมุนไปเลยแล้วกันนะครับอันสุดท้ายปึ๊บปึ๊บ 100% เรียบร้อยได้ชิปแห่งความรัก เมื่อกี้กำลังจะบอกเลยว่าผมเนี่ยดวงดีแบบได้ของซ้ำแม่มันก็มาออกซ้ำ3อันเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเราสามารถแชร์ให้เพื่อนได้นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องทำภารกิจรอทุกๆวันก็ได้ก็คือถ้าเราจะทำภารกิจทุกๆวันเนี่ยก็คือน่าจะนานอยู่นะครับรับสิทธิ์หมุนเนี่ยก็คือต้องทำภารกิจรายวันนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งมีวิธีลัดกว่านั้นนะครับก็คือเราสามารถขอจากเพื่อนได้นะครับผมนะก็หรือว่าจะทำการส่งต่อนั่นเองก็คือจะเป็นกิจกรรมแบบแชร์รหัสได้นั่นเองแชร์โค้ดอะไรเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะส่งต่อให้ดูนะว่าจะทำยังไงเนาะนี่ผมมีโทเค็นชิปความรักเนี่ยตั้ง3อันก็ใครที่แบบ มีโทเค็นไหนซ้ำเนี่ยก็ถือว่าเอามาแบ่งกันที่ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับนะก็ สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับใครมีชิปอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็ใครขอชิปอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะส่งต่อไปเลยนะครับนี่เลือกไปเลยนะครับปุ๊บนี่ก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับสำหรับ GXZN U6CL นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่คัดลอดคัดลอด คัดลอดคุณผู้ชมด้วย ปวดหัวเลยคุณผู้ชมก็สามารถเอาโทเค็นชิปความรักไปได้นะครับผมนะสำหรับใครที่แบบยังไม่ได้โทเค็นชิปความรักนะครับก็เอาของผมไปใส่นะครับผมนี่ก็สามารถไปใส่ที่กรอกรหัสนั่นเองนี่ก็คือจะเป็นวิธีลัดที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้ชุดไวขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชมจะได้ของรางวัลไวขึ้นนั่นเองนะครับส่วนใครที่มีชุดครบแล้วมีของ costume มีของคอลเลคชันครบแล้วก็ไม่ต้องไปเล่นก็ได้สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการให้รับชุดเก่าๆนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ยังมีกิจกรรมหนึ่งก็คือยังไม่ปลดล็อกนะครับวันนี้ก็คือเป็น Milestone นั่นเองก็จะปลดล็อกในวันที่22นั่นเองนะครับวันนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นเศษคริสตัลนั่นเองนะครับวันนั้นเก็บเศษคริสตัลหรือเปล่านะครับผมนะน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละเก็บหินคริสตัลหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับวันนั้นก็เดาๆไปดูนะครับนี่ตอนนี้ผมก็มีโทเค็นอยู่20ใส่ไปแล้วก็มาหมุนกันดูนะครับเอ้ยนี่ยังไม่จัดตัวละครเลยนะครับผมนี่ก็ใครแบบมันว่างๆอยู่ก็ไปใส่ดูนะครับนี่โอเคปั๊บปั๊บปึ๊บแล้วก็ โอเคนี่ใส่ไปหมดเลยนะคุณผู้ชมนี่ปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับต่อมาเลยก็คือเป็นกิจกรรม Hot Shot คน Hot Shot Premium นั่นเองเป็นชมรมคนน่ารักนั่นเองนะคุณผู้ชมก็เป็นกิจกรรมใหม่เนาะนี่ก็คือจะเป็นแฟชั่นเก่าๆกลับมาแล้วนะครับก็สามารถไปสุ่มโทเค็นได้ที่หน้าร้านค้าเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมอยู่ในหน้าร้านค้าเลยนี่อยู่ที่กล่องนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ราคาอยู่ที่25 diamond ต่อกล่องนั่นเองใครที่ดวงดีก็คือได้ชุดไปเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ก็ใครแบบโชคร้ายหน่อยก็เก็บโทเค็นไปแลกก็แล้วกันนะครับผมนี่ก็สามารถมีให้สุ่มกันแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 27 สิงหาคมเลยนะครับต่อมาเลยนะครับแล้วก็คือจะเป็นเซตอธิวรามาอีกแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมอธิวรา Horizon Catcher นั่นเองนะคุณผู้ชมออกวิ่งตามความฝันไล่ล่าไอเทมนั่นเองนะครับก็พบกับแฟชั่นสุดพิเศษที่ได้ร่วมออกแบบกับพี่ตูนของเรานั่นเองนะครับแล้วก็คือจะเป็นกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับนะซึ่งจะเข้ามาในวันนี้นั่นเองซึ่งตอนนี้มันยังไม่เข้ามานั่นเองนะครับก็จะเป็นชุดแบบโคตรสวยเลยนะครับแล้วก็คือจะเป็นกิจกรรม Horizon Catcher ก็คือจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับไม้เขาท่านั่นเองนะครับก็ต้องรอสุ่มรอเล่นกันเลยน่าจะเข้ามาช่วงเที่ยงนะครับวันนั้นก็กิจกรรมตัวนี้ก็คือกระทะและก็ไอวอลตัวสีฟ้าเนี่ยกลับมาแล้วนะครับวันนั้นก็สามารถไปสุ่มกันได้ในวันนี้นะครับก็กิจกรรมตัวนี้มีตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาจนถึงวันที่ 23 สิงหาเลยนะครับแต่ตอนนี้มันยังรีวิวไม่ได้เพราะมันยังไม่เข้ามาก็อยากรีวิวเหมือนกันนะครับต่อมาเลยเดี๋ยวเรามาดูในนักกี้รอยัลของเรากันบ้างนะครับผมนี่ย่อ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 อ้ออ้อเฮ้นี่ปึ๊บแล้วก็ยิง ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โห นี่มันเทจะจัดเลยนะครับผมนี่โอ้โห <laughs> โอ้โห มีการเซลฟี่ด้วยนะครับผมนี่ก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลย ก็เราสามารถมาหมุนกันได้แล้วในตู้ Lucky Royale นั่นเองก็คือจะเป็นตู้ Evolution ของเรานั่นเองนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มหมุนกันเลยดีกว่า ก็กิจกรรมตัวนี้ก็มีตั้งแต่ 12 สิงหาคมจนถึง 12 กันยาเลยนะครับผมนะก็มีให้สุ่มตั้ง 1 เดือนเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่าผมมีบัตรตั้ง 10 ใบเลยนะก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะออกยากหรือเปล่าสำหรับกิจกรรม Gangster Rap นั่นเองนะคุณผู้ชมก็ปั๊บปึ๊บโอ้โห เฮ้ย โอ้ยได้มากี่ใบได้มา1ใบนะครับ5ใบแรกจัดไป5ใบปึ๊บโอ้โห ออกง่ายจังวะคุณผู้ชม10ใบคือได้เลยอ่ะคุณผู้ชมผมลูก GM ยัดชัดมั้งนี่ <laughs> 10ใบของฟรีเลยนะครับก็เฮ้ยแบบชุดตรงนี้ก็ผมว่าก็ผมแลกไปเลยแล้วกันเนาะก็ สำหรับเป็นเซตผู้ชายตัวนี้ผมแลกไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนี่ ถ้าเป็นชุดนี้ก็คือใช้แค่3อันเดี๋ยวผมลองสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผมนะก็ใช้แค่3อันโอเคไปปุ๊บ ไปปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็คือแบบเกลือน้อยมากคุณผู้ชมก็หมดไปประมาณ540เพชรนั่นเองเนี่ยคุณผู้ชม540เพชรก็คือได้ชุดเซตแบบสูงสุดมันไปเลยนะครับ Yellow Core เดี๋ยวใครดวงดีกว่าผมก็มาอวดกันได้นะครับก็แลกไปเลยแล้วกันนะครับปุ๊บ7ลูกเลยเดี๋ยวปุ๊บปั๊บนี่สุดยอดไปเลยนะครับ ได้มาแล้วเป็นเซต Yellow Core นั่นเองกดเปิดไปแล้วก็ใช้ทันทีไปเลยแล้วกันนะครับ โคตรเท่คุณผู้ชมนี่ ก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับที่หน้า Lucky Royale เลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับก็ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วนะครับก็ถ้าหากสงสัยอะไรก็สามารถมาสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับกิจกรรมล่าชิปทะลุกาลเวลานะครับก็สำหรับใครที่อยากหาไวๆก็แนะนำก็มาแบ่งกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับใครมีโทเค็นอะไรหรือว่าใครอยากได้โทเค็นอะไรก็มาขอกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าก็วันนี้ไปโรงเรียนก็ตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับ
It's wrong.